ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อนๆ Bai Buriram in Australia ก็มาอีกแล้วนะคะเพื่อนวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอ่าเรื่องบ้านนะคะ เรื่องการที่เราจะสร้างบ้านอยู่ที่เมืองไทยนะคะเพื่อนๆเนาะก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ก็ถามไถ่เข้ามานะคะว่า มีผัวฝรั่งปลูกบ้านปลูกเฮือนเราไปนะคะเพื่อนปลูกไว้เพื่ออนาคตนะเฒ่าแก่ไปจะได้ไปอยู่เมืองไทยนะคะเพื่อนเพื่อนบอกนะคะ ในใน ในตัวของพี่ใบนี่น้องเพื่อนเอ่อถ้าเราไม่ได้ไปอยู่นะพี่น้องถ้าเฮาบ่ได้ไปอยู่เฮาก็ไม่รู้จะไปปลูกทำไมนั้นเพื่อนปลูกแล้วไม่มีคนดูแลนะ พี่น้องถ้าคนไม่มีลูกหรือว่าไม่มีหลานอะไร ที่ปลูกบ้านแล้วเข้าไปดูแลบ้านให้คุณน่ะ คุณไม่ต้องปลูกนั่นเพื่อนเก็บเงินไว้นะคะ เก็บเงินไว้ในอนาคตนะคะเพราะว่าอย่างตัวพี่ใบเนี่ยในอนาคตไม่รู้จะอยู่ที่ไหน อ่าไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไทยหรือ หรือเปล่านะคะหรือเปล่านะคะ อ่าเปอร์เซ็นต์สูงที่จะอยู่ที่นี่นะเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์สูงที่จะ อ่าปักหลานที่นี่อ่าปักปักหลักปักฐานนะคะ เออพี่น้องก็เลยไม่ไม่ปลูกบ้านเพราะว่าอ่า ทางสามีก็ไม่สบายและตัวเองก็ไม่ไม่สบายนะคะและก็เราก็ไม่มีลูกด้วยนะคะ เพื่อนๆการที่เราจะปลูกบ้านปลูกช่องนะคะเพื่อนเงินก็ไม่ได้ใช้เงินน้อยๆเด้อพี่น้องไม่ได้ใช้เงินน้อยๆนะเพื่อนปลูกแล้วก็ไม่ได้ไปอยู่นั่นเพื่อนเออเพราะฉะนั้นนะคะฝากไว้กับทุกคนเมียฝรั่งนั่นเพื่อนเนาะ ถ้าเราไม่คิดจะกลับไปอยู่นะถ้าสามีคุณไม่คิดจะกลับไปอยู่กับเราที่เมืองไทยและเราก็ไม่มีแนวโน้มว่าจะกลับไปอยู่นั้นเพื่อนเพราะฉะนั้นเก็บเงินไว้ดีกว่านะคะ ที่จะไปปลูกบ้านหลังใหญ่ๆนะคะ ปลูกบ้านหลังใหญ่ๆไว้ที่เมืองไทยแล้วก็ไม่ได้ไปอยู่นะเพื่อนเออถ้าคุณจะปลูกบ้านคุณก็ซื้อที่ ซื้ออะไร อ่าไว้ขายต่อดีกว่าเพื่อเก็งกำไรนะเออเพื่อเก็งกำไรเนาะเพื่อนแต่สำหรับตัวพี่ใบนี่เนาะเออไม่คิดจะปลูกนะแล้วก็ไม่คิดจะซื้ออะไรเพิ่มด้วยนะเพื่อนเออมีมีอยู่ที่อยู่หน่อยนึงนะก็มีแต่แนวโน้มที่จะขายนั่นเพื่อนเพราะว่าเราเอาไว้เราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยเพื่อนเออ เพราะฉะนั้นนะคะอ่าชีวิตต่างกันนะคะชีวิต ของแต่ละคนมุมมองของแต่ละคนต่างกันนะคะ ตัวพี่ใบอยู่ที่นี่นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นี่เนาะมีบ้านมีรถมีทุกอย่างมีเงิน มีเงินมีทองมีทุกอย่างที่เป็นของเราอยู่ที่นี่นะเพื่อน เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนและเราก็ไม่มีลูกด้วยนะเพื่อน เพราะฉะนั้นอนาคต ยังไม่มีแนวโน้มที่จะกลับไปอยู่เมืองไทยนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าเออไม่คิดจะปลูกสร้างอะไรนะคะ อยู่ที่นี่ ชีวิตก็ดีอยู่แล้วเพื่อนๆ ชีวิตก็ดีอยู่แล้วนะคะเพื่อนรัฐบาลเขาก็ support เรานะคะ ไม่ปล่อยให้เราตกระกำลำบากนะคะ ไม่ปล่อยให้เราอยู่เป็นคนจนนะคะ ถ้าไปอยู่เมืองไทยไม่มีสามีเลี้ยงนั่นเพื่อน จนเลยเพื่อนไม่มีเงินเดือนรัฐบาลคุณ support คุณเท่าไหร่หกร้อยเพื่อน มันไม่พอยาไส้นะคะเพื่อนๆเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ จงคิดก่อนที่จะทำนะคะ ที่จะปลูกบ้านปลูกอะไรนะคะ เพื่อนถ้าตอนนี้คุณมีชีวิตดีอยู่ในต่างแดนนะคะ มีเงินมีทองนะเพื่อนจงสร้างแล้วก็เก็บกำเงินทองให้ได้มากที่สุดนะเพื่อนๆและก็ การที่จะไปอยู่เมืองไทยมันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะเพื่อนขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวเรามีอะไรดีๆนะคะ มีไอเดียข้อมูลดีๆ เราจะมาคุยให้ฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย see you again. Thanks for watching.